สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชกรนะคะ วันนี้มาอีกรอบหนึ่งวันที่ ยี่สิบสาม สำหรับการออกกำลังกายของน้องนะคะ วันนี้ก็มาด้วยลุคของเสื้อสีขาวแขนสั้นนะคะ แล้วก็เครื่องประดับหัวก็แบรนด์นิชานะคะ คอก็จะเป็นเอ่อตัวดอกไม้แบรนด์นิชานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันวิ่งนะคะ วันออกกำลังกายสบายๆนะคะ แต่งตัวก็ใส่เต็มค่ะ ตั้งแต่ผอมมานี่ก็น้องก็เต็มที่นะคะ กับทุกงานนะคะ วันนี้ก็มาออกกำลังกายกันบรรยากาศดีมาก แสงอาทิตย์นะคะกำลังโผล่เข้ามานะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ มีคนเดิน มีคนวิ่ง มีคนขี่จักรยานนะคะ รอบๆของน้องนะคะ ก็สวยใสสไตล์เดิมนะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญทางการเมืองนะคะ ที่หลายๆคนก็จะรู้นะคะ ว่าเป็นวันเกี่ยวกับ เลือกนายกรัฐมนตรีนะคะ แต่ว่าภารกิจของน้องออกกำลังกายก็ต้องทำให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะ ถึงจะไปงานการเมืองถึงจะไปทำธุรกิจอย่างอื่นได้ อันนี้ก็คือวางแผนไว้แล้วนะคะ ซึ่งสำคัญมาก สำหรับ การวางแผนของแต่ละคนนะคะ มันจะไม่เหมือนกันนี่แหละค่ะ การออกกำลังกายของน้องนะคะ วันนี้ตั้งใจออกกำลังกายอากาศดีมาก เออ จะเฉี่ยวน้องไหม <laughs> ก็เป็นสีขาวนะคะ ชุดขาวดำนะคะ กางเกงดำรองเท้าขาวนะคะ เสื้อขาวใส่แว่นนิดนึง นะคะ เดี๋ยวถอดให้ดูก็ได้ <laughs> เอ็กเซสซอรี่ก็จะ เอ็กเซสซอรี่ก็จะ เยอะนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นชุดที่ เอ่อ กระเป๋า เออ กระเป๋า ทำไมต้องมีกระเป๋า กระเป๋าเนี่ยก็คือใส่เงิน ใส่โทรศัพท์ นะคะ เผื่อว่าเราจะเข้าไปร้านกาแฟหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เออ นี่นะคะ สไตล์ลุคของน้องนะคะ ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเอากระเป๋าออกนิดนึงเนาะ อันนี้ก็ ไม่มีกระเป๋าแล้วนะคะ วันนี้เครื่องประดับของน้องนะคะ เป็นนาฬิกานะคะ แล้วก็ เป็นข้อมือเป็นด้านนี้นะคะ ก็จากแบรนด์นิชาค่ะ นะคะ ส่วนแขนข้างนี้นะคะ เดี๋ยวจัด นิดนึง เป็นสี่เส้นนะคะ ของงานทองเหลืองนะคะ เป็นข้อมือนะคะ ก็สวยงาม นะคะ ทั้งสองแบบ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะ จัดเต็มแต่งตัวได้มีความสุขสวยงามกับเครื่องประดับแบรนด์นิชาสวยเก๋สนุกสนานนะคะ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสลองเอาเครื่องประดับไปใช้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกสนุกสวยงาม แล้วก็มีความสุขไปกับ ชีวิตปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นปล่อยผมนะคะ ปล่อยผมก็จะเป็นผมยาวก็จะดู เอ่ออย่างนี้นะคะ ปกติน้องผมยาวนะคะ นี่นะคะ ก็ ดูได้นะคะ ถ้าออกกำลังกายก็จะมัดผมเรียบร้อย แต่ถ้าชุดไปเที่ยวชุดไปไหนนะคะ เห็นไหมคะว่าโชเกอร์ของน้องนะคะ ที่เป็นดอกไม้เนี่ย ก็จะเด่น เด่นออกมาเลยนะคะ มันจะทำให้การแต่งตัวของเราทะมัดทะแมงสวยมีความมั่นใจ นะคะ ก็เดี๋ยว ลองดูน้องไปนะคะ ออกกำลังกายวันที่ ยี่สิบสาม วันนี้ก็มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมากสวยขึ้นนะคะ ถ้าใครเคยเห็นน้องหน้ากลมมาก่อนนะคะ วันนี้ก็ สวยขึ้น <laughs> ใครว่าไม่สวยไม่รู้ แต่ว่ามีความมั่นใจว่าตัวเองสวยขึ้นนะคะ บรรยากาศดีมาก มีความสุขกับปัจจุบัน แล้วก็ เอ่อ นี่แหละค่ะ ชีวิตลิขิตเองนะคะ สุขภาพร่างกายที่จะมีความสุข เราต้องวางแผนแล้วก็ทำมันขึ้นมานะคะ อากาศแสงแดด ตอนนี้น้องตื่นมาแต่เช้าตั้งแต่ เอ่อ ตีห้านะคะ เมื่อวานหลังจากแถลงจัดตั้งรัฐบาลน้องก็ไม่ค่อยสบายใจนะคะ รัฐบาลแห่งชาตินะคะ เราก็ต้องมาดูกันว่าทุกคนจะต้องก้าว ข้ามความขัดแย้งนะคะ แล้วก็ ดูซิว่าจะทำได้เหมือนที่คุยไว้ไหมนะคะ ว่าจะเป็นไปได้ยังไง เพราะว่า น้องเชื่อว่าอุดมการณ์แล้วก็จุดยืนของแต่ละคนมันมีความต่างกันนะคะ เพราะว่าน้องอยู่ประชาธิปัตย์ เพราะฉะนั้น ลองดูค่ะ มันเป็นมิติใหม่ทางการเมืองและสิ่งสำคัญก็คือ การที่ฝั่งอนุรักษ์นิยมไปร่วมมือกับฝั่ง ประชาธิปไตยจริงๆนักการเมืองทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าการเมืองคืออะไร เข้ามา วาทกรรมสวยหรูทำงานเพื่อประชาชนนะคะ แต่ว่าจะมีสักกี่คนที่ ทำงานเพื่อประชาชน อย่างแท้จริง นะคะ วันนี้คุยให้คิดกับนิชากร ก็เดี๋ยวน้องรีบมาแต่เช้าว่าวันนี้น้องก็ จะไป ดูที่สภานิดนึงนะคะ จะไปดูการเมืองการเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าเออ เนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ไทยเพราะว่าคุณทักษิณกลับบ้านมาเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ใคร เป็นอย่างไรในนิทานไทยนะคะ ใครจริงใครไม่จริง ใครพูดตรงไปตรงมา ใครพูดไม่ตรง ใครอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะดูได้จุดยืน เมื่อวานนี้ เสียดายคุณหมอชลน่านมากเลยนะคะ เพราะว่า จริงๆน้องว่าคุณหมอเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนดีนะคะ แต่ว่า เมื่อพูดไปแล้วก็ต้องรับผิดชอบคำพูดนะคะ อุดมการณ์นะคะ จุดยืนแต่บางครั้งเราก็ควบคุมไม่ได้ control everything ไม่ได้ ก็คือไม่สามารถที่จะควบคุมเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับผลที่เราพูดแล้วก็ทำออกมา อันนี้มันแสดงถึงความเป็นลูกผู้ชายนะคะ พูดแล้วทำ รับผิดชอบคำพูดตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะต้องลาออกแต่ว่า เมื่อวานนี้นี่เข้าไปดูใน TikTok ก็ได้ใจประชาชนเยอะแยะมากมายนะคะ คุณณัฐวุฒิสายเกลือเนี่ย ได้ใจประชาชนนะคะ คนเสื้อแดงเข้าไปกดไลค์เยอะมาก คนเสื้อแดงที่ยังมีอุดมการณ์ที่เหมือนเดิมนะคะ ที่ไม่ได้ยอมรับกับการที่ตั้งรัฐบาลร่วมกับเอ่อสองพรรคลุงนะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องดูการเมืองต่อไป เพราะว่า การเมืองมีผลกับชีวิตเรา แล้วก็มีผลต่อการออกกำลังกายของน้องด้วยนะคะ วันนี้น้องมาขาวดำเลย เพราะว่าไม่รู้มันจะสุดโต่งประมาณไหนนะคะ แต่ว่าเราเป็นประชาชนในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดในเมืองไทยนะคะ การตั้งรัฐบาลแบบนี้นะคะ ก็มีผลกับนโยบาย เพราะว่า เมื่อตั้งนโยบายเสร็จ เอ่อ ตั้งรัฐบาลเสร็จสิ้นนะคะ ทาง เอ่อ รัฐบาลโดยการนำของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะมีการ เอ่อ จัดตั้งสสรนะคะ แล้วก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ แล้วก็ ตอนนี้มีการพลิ้วเล็กน้อยก็คือว่ามีการที่จะทำในเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจก่อนก็คือเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เราก็ต้องมาคอยจับตัวนโยบายของพรรคเพื่อไทยว่าสามารถทำได้ไหม ซึ่งจะเป็นนโยบายแกนนำของพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดนะคะ นโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลที่เหลือก็จะเป็นนโยบายที่สำเขาเรียกว่ารองรองลงไป แต่ว่านโยบายหลักก็คือต้องทำนโยบายแกนนำนะคะ ก็คือเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเข้ากระเป๋าประชาชนทุกคน จะดูซิว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถทำได้ไหมนะคะ การเมืองมีผลต่อชีวิตไม่ว่าภาษีหรือว่า เอ่อไฟฟ้าต่างๆนะคะ พรรคเพื่อไทยก็แจ้งว่าจะทำให้เอ่อพลังงานนะคะ หรือว่าไฟฟ้าเนี่ยราคาถูกลงนะคะ ซึ่ง คนที่จะได้นั่งกระทรวงนี้นะคะ พรรครวมไทยสร้างชาติก็ต้องการที่จะนั่งพรรคเอ่อในกระทรวงพลังงานนะคะ ซึ่งจะมีผลในการที่จะควบคุมราคา ของไฟฟ้าแล้วก็พลังงานน้ำมันทั้งหมดนะคะ ที่เกี่ยวในเมืองไทย นะคะ บริษัทเอกชนต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นนายกคนนอกที่ฝั่งเอกชนส่งเข้ามานี้ต้องจับตาดูนะคะ เพราะว่าพลังงานเนี่ยเราใช้กันเยอะมาก แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยเกี่ยวกับทุกบ้านนะคะ ค่าค่าไฟเนี่ยค่อนข้างแพง ก็ฝากไปถึงเอ่อรัฐมนตรีคนใหม่ของพรรค รวมไทยสร้างชาติหรือว่าพรรคไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่เอ่อได้นั่งกระทรวงพลังงานก็ฝากเรื่องค่าไฟฟ้าไว้ด้วย นะคะ ค่าไฟฟ้านะคะ ประชาชนต่างจังหวัดที่เขามีรายได้น้อยเนี่ย มันค่อนข้างแพงนะคะ ซึ่งเราแพงกว่าประเทศสิงคโปร์ เยอะมากนะคะ ทั้งๆที่ประเทศสิงคโปร์มีระบบเศรษฐกิจมากกว่าเรานะคะ คุยให้คิดกับนิชากรนะคะ เราดูการเมืองดูห่างๆ แล้วก็อย่าเอาตัวเข้าไปในการเมืองจนหลงมากเกินไป แต่เราดูว่าการเมืองมีผลต่อเรายังไง แล้วเราไม่สามารถจะควบคุมเปลี่ยน เอ่อ เส้นทางทางการเมืองได้นะคะ เพราะว่าสิทธิ์ของประชาชนนะคือเราใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าท้ายที่สุดนะคนที่เราเลือกตั้งเขาต้องไปจัดตั้งรัฐบาล สำหรับพรรคของน้องเองพรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านนะคะ น้องก็ได้แต่ต้องคอยมอนิเตอร์ แล้วก็ต้องคอยดูว่าการทำงานของรัฐบาลเป็นอย่างไร แล้วก็วันนี้เรื่องราวจะจบลงตรงไหนก็อาจจะมีทำคลิปออกมาอีกนะคะ คุยให้คิดกับนิชากร วันนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจดูการเมือง แล้วก็ดูซิว่าใครเป็นคนยืนยันมีจุดยืนในเรื่องของอุดมการณ์นะคะ ในเรื่องของการพัฒนาประเทศ แล้วก็ทำงานเพื่อประชาชนไม่ใช่เพียงแต่กล่าวอ้างเพื่อที่จะเข้า ถึงอำนาจแล้วก็เพื่อหาผลประโยชน์ใส่กลุ่มครอบครัวแล้วก็กระเป๋าตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่านักการเมืองคนไหนที่เป็นนักการเมืองที่ดี นักการเมืองคนไหนที่ไม่รักษาคำพูด นักการเมืองคนไหนที่ไม่มีจุดยืนและไม่มีอุดมการณ์ทางการเมืองทำเพื่อผลประโยชน์แล้วก็เพื่อที่จะเข้าสู่อำนาจเท่านั้น คุยให้คิดกับนิชากรลาไปก่อน การเมืองเป็นเรื่องของทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ